สวัสดีครับ อันนี้เป็นรูปน้องอ้ำนะครับ อ้ำปีนี้ขาลง น้องอ้ำหน้าตา อันนี้ดูลักษณะจะยิ้มนะครับ แต่คุณเชื่อไหมครับ เราสามารถทำให้เศร้าก็ได้ยิ้มก็ได้ในรูปนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นมายากลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ หลักการทำนะครับ ก็เพียงแต่ว่าเอาไม้ทัดนะครับ มาล็อกไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงกึ่งกลางระหว่างจมูกกับปากเห็นไหมครับ คนละครึ่งนี่แล้วทำเป็นรอยไว้นะครับเห็นไหมครับทำเป็นรอยไว้นะครับ โอเค แล้วก็พับลงเลยครับ พับในลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอพับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาพับตรงตรงช่วง ของริมฝีปากอีกทีนะครับ นะขึ้นอย่างนี้นะครับดูนะครับ พับไปก่อน เสร็จอย่างนี้นะครับ พอพับเสร็จแล้วก็ พับในช่วงของริมริมฝีปากนะครับ ริมฝีปากอีกทีหนึ่งนะครับสองข้างนะครับ พับสองข้างนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่สังเกตดูว่าเมื่อกี้ภาพนะครับ เราจะทำให้น้องอ้ำนี่ ยิ้มนะครับ เศร้าเห็นไหมครับ เริ่มเศร้าลงไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม เศร้าป่ะ นะครับ ถ้าจะให้ยิ้มก็ต้องหงายอย่างนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะยิ้มนะครับ จะลงมาก็เศร้า หรือใครก็ได้นะครับ อย่างเช่น น้องแพนเค้กนะครับ น้องแพนเค้กถ้าอย่างนี้ก็ยิ้มใช่ไหมครับ ถ้าลงมาอย่างนี้ก็เศร้าใช่ไหมครับ ยิ้มนะครับ หรือ จะรูปไหนก็ได้อย่างเงี้ย อย่าง คุณปุ้ยตีสิบนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันในลักษณะเดียวกันนะครับทำในลักษณะเดียวกัน จะให้ยิ้มหรือก็เศร้าก็จำได้ไหมครับ ก็ทางดั้งจมูกมาลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ งอลงมาแล้วก็ลักษณะเศร้าอะไรลงมาอย่างนี้ ยิ้มกับเศร้านะครับ หรือคุณหม่ำจกมกนะครับ คุณหม่ำจกมกอ่าหรือน้องนี่ก็ได้ <coughs> นะฮะ อันนี้คือ ทาทายังมั้งคนนี้ทาทายังนะครับ ก็ออกมาลักษณะเดียวกัน ยิ้มแล้วก็เศร้าแบะเลยครับครับแบะเลยไหมครับ ออกมาก็จะแบะเห็นไหมครับ ออกมา โอเคครับ ลองไปทำเล่นๆนะครับ สนุกดีนะครับ สวัสดีครับ